ความเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำเสขิยวัตร สิกขาบทเกี่ยวกับมารยาทต่างๆ 75 ข้อ เสขิยวัตรเนี่ยแปลว่า วัตรที่ภิกษุจะต้องเอาใจใส่จะต้องศึกษา เป็นข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าได้ทรงวางไว้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อรักษากิริยามารยาท ให้ดีงามในการเข้าสู่สังคม ภิกษุสามเณรเมื่อเอาใจใส่และปฏิบัติตาม ได้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นที่มาและเป็นที่ตั้งของความศรัทธาเลื่อมใส โดยหลักการ เหล่านี้กิริยามารยาท ในการ ไม่ว่าจะ ยืนเดินนั่งนอน ถ้าเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็เป็นที่มาของ ความศรัทธาของ พุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเป็นชาวบ้าน ก็มีหนังสือที่สอนเกี่ยวกับมารยาทเขาเรียกว่าหนังสือสมบัติผู้ดี แต่ในทางพุทธศาสนานี่มีเสขิยวัตร75 ข้อที่พระเจ้าได้วางไว้แล้ว ถ้าภิกษุทำได้ ก็จะเรียบร้อยหรือว่า คล้ายๆกับหนังสือสมบัติผู้ดี ในสิกขาบทที่ 1 เสขิยวัตรที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ว่า ภิกษุพึง ทำความศึกษาว่าเราจะนุ่งให้เรียบร้อย สิกขาบทที่ 2 พระพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ว่า ภิกษุพึง ทำความศึกษาว่า เราจะห่ม ให้เรียบร้อย ไอ้คำว่าศึกษาก็คือความเอาใจใส่ เรื่องของสิ่งที่ต้องรู้ ไอ้คำว่า นุ่งให้เรียบร้อยเนี่ย หมายถึงการนุ่งสบง ให้เป็นปริมณฑล ข้างบนก็ ให้สูง ปิดสะดือ ข้างล่างก็ประมาณครึ่งแข้ง แล้วก็ดูว่าทั้งหน้าทั้งหลังนี่จะต้องเสมอกัน ห่มให้เรียบร้อยก็คือห่มจีวรให้เป็นปริมณฑล คือทำ ผ้าให้เสมอ กับ ชายสบงเบื้องล่าง ไม่ปล่อยให้ ผ้าจีวร ย้อยหน้าย้อยหลังเกินฝ่าสบง ทั้งสบงและจีวรนั้นจะต้องเสมอกัน ธรรมเนียม ในปัจจุบันเราก็จะเห็นว่า ถ้าอยู่วัดก็ห่ม เฉียงบ่า หรือว่าห่มดอง ถ้าออกนอกวัดก็คือห่มคลุม ปิดคอ จนถึงไป ครึ่งแข้งหรือว่าจีวรเสมอกับสบง ถ้าไม่นุ่งห่มให้เรียบร้อยตามนี้ ต้องอาบัติทุกกฎ ในความเรียบร้อย ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดีต่อ หมู่ต่อคณะต่อสังคม เป็นที่ตั้งให้ญาติโยมได้เลื่อมใสศรัทธา อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังว่า สมบัติผู้ดีในทางพุทธศาสนาก็คือเสขิยวัตรพระพุทธเจ้าได้ วางหลักเอาไว้แล้วให้ภิกษุได้ประพฤติปฏิบัติตาม ถ้าญาติโยมไปเห็นพระภิกษุนุ่งสบงตัวเดียว หรือว่า ทำอะไรไม่เรียบร้อยเกี่ยวกับการนุ่งกับการห่ม โยมก็ต้องรู้ว่าพุทธเจ้าสอนแล้ว ให้ภิกษุในพุทธศาสนาศึกษาแล้ว แต่ว่าผู้ที่บวชเข้ามาจะศึกษาหรือไม่จะทำตามหรือไม่ ก็แล้วแต่กิริยามารยาท ตามแต่นิสัยของแต่ละคน แต่อาตมาภาพนำมาบอกญาติโยมว่าพระพุทธเจ้านั้น พระองค์ตรัสไว้แล้วสอนไว้แล้วนั่นเองเจริญพร